ตอนนี้หน่อยกำลังขับ CX-30 Carbon Edition นะครับ Poly Metal Grey คันนี้เนี่ยไปที่ร้านเคลือบแก้วนะครับ ซึ่งจะมีการทำเคลือบแก้วแบบ warranty 3 ปีนะครับ รถเคลือบแก้วทุกคันนะครับที่ทำเคลือบแก้วเสร็จหน่อยจะ support โดยการ contact หรือว่าติดต่อรถสไลด์นะครับ เพื่อที่จะนำรถส่งมอบเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็มาจอดไว้ในห้องส่งมอบนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงหน่อยจะไม่ขับกลับมาอยู่แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่รักอีกครั้งนะครับ มาอยู่กับหน่อยเหมือนเดิมนะที่มาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตมาในชุดแดงเนื่องจากว่าเป็นวันและก็เป็นเดือนแห่งความรักนะฮะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ หน่อยก็ขออวยพรให้กับพี่ๆให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สมหวังในความรักทั้ง วันนี้นะครับและก็ในทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่หน่อยจะมีการส่งมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับทางคุณเดียวแล้วก็คุณแม่นะครับ ทำไมถึงพูดว่าของขวัญสุดพิเศษเพราะว่ารถยนต์ที่หน่อยส่งมอบในวันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษ New Mazda CX-30 Carbon Edition Poly Metal Grey เมื่อวานหน่อยนำรถคันนี้นะครับไปที่ร้านเคลือบแก้วตั้งแต่ 9 โมงเสร็จอีกทีก็คือประมาณเกือบ 6 โมงเลยนะครับหน่อยติดต่อเรื่องรถสไลด์นะครับให้เอารถ CX-30 ขึ้นรถแล้วก็มาส่งที่ มาสด้าพระนครนะครับก่อนที่จะมีการส่งมอบจริงในวันนี้ช่วงประมาณ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับหน่อยขออนุญาตอัปเดตสถานะของรถคันนี้รวมถึงอุปกรณ์ที่ติดตั้งลงไปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันรวมถึงวิธีการใช้งานเบื้องต้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับ ว้าวสวยงามที่สุดเลยนะครับสำหรับ New Mazda CX-30 Carbon Edition คันนี้นะครับ Poly Metal Grey เครื่องยนต์ 2,000 cc รองรับน้ำมันที่มีค่าออกเทน 95 ขึ้นไปนะครับก็เติมได้ทั้งเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ 95 E10 ได้ E85 ได้ไม่รองรับ 91 และไม่รองรับน้ำมันดีเซลอยู่แล้วนะครับ พอเรามาอยู่ในด้านหน้าของ CX-30 โอ้โหหล่อมากนะฮะ คันนี้มีการ wrap ฟิล์มส่วนของ Signature Wing เพิ่มนะครับเป็นโทนสีดำด้านให้อารมณ์คลาสสิกนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆฟังก์ชันต่างๆเหมือนในรุ่น SP เลยฉะนั้นในคลิปนี้หน่อยอาจจะไม่เจาะลึกนะครับสีของกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำเงาซึ่งรับกับตัวกริลหรือว่ากันหินกระเด็นที่หน่อยติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับทางเจ้าของรถเนี่ยนะครับจ่ายส่วนต่างเพิ่มนะแต่ว่าหน่อยอำนวยความสะดวกติดตั้งให้นะครับ เหนือโลโก้ Mazda ขึ้นไปนะครับจะมี ตำแหน่งที่ติดกล้อง 360 องศาด้านหน้านะครับด้านข้างอยู่ที่ใต้กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งส่วนด้านหลังอยู่ที่ประตูท้ายไฟฟ้านะครับหล่อเกินคำบรรยาย ระบบไฟหน้าในรุ่นนี้จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์แบบ LED เปิดปิดอัตโนมัติพร้อมกับปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยถือว่าเป็นระบบไฟหน้าอัจฉริยะนะครับด้านล่างมีการติดตั้งตัว หลอดไฟ LED ทิวนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือกดเป็นไฟฉุกเฉินเนี่ยนะครับสีจะเปลี่ยนเป็นสีส้มทำให้รถที่วิ่งมาด้านหลังด้านข้างนะครับเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับความพิเศษในรุ่น Carbon Edition แน่นอนครับมีการเปลี่ยนสีแม็กให้เป็นสีดำเงานะครับดูหรูมากแล้วก็คันนี้พอทำเคลือบแก้วเพิ่มนะครับมีการพ่นน้ำยาเคลือบแก้วทำให้สีของแม็กมีความฉ่ำมีความเงางามเพิ่มขึ้นด้วย ฝาครอบกระจกมองข้างสีดำเงานะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารเดี๋ยวหน่อยจะพาเข้าไปดูนะครับมีการดีไซน์ตัวเบาะให้เป็นสีแดง Burgundy Red สวยงามสปอร์ตมากๆเห็นกระจกด้านหน้าด้านข้างนะฮะดูมืดๆแบบนี้นะครับดูโทน black แบบนี้หน่อยติดเป็นเกรดเซรามิกของไฮคูนะครับความเข้ม 60% ส่วนซันรูฟหน่อยอัปเกรดเป็น 80% ให้เพื่อที่จะไม่อยากให้แสงแดดนะครับโดยเฉพาะในเมืองไทยหรือโซนเอเชียเขาจะร้อนหน่อยไม่อยากให้เข้าห้องโดยสารเยอะไปก็เลยเพิ่มเป็น 80% ขยับมาดูมุมมองด้านท้ายของ CX-30 Carbon คันนี้นะครับ สังเกตว่าไฟท้ายจะเป็นหลอด LED ทิวมีความสวยงาม แล้วก็มีความโดดเด่นทุกครั้งที่เราขับตามบอกเลยว่า หลงไหลมากๆ และนอกจากมีความปลอดภัยมาครบแล้วนะครับ ยังเพลิดเพลินด้วยระบบเครื่องเสียง Bose ถึง 12 ตำแหน่งนะครับ ขึ้นนั่งทีไรก็ไม่อยากลงจากรถทุกครั้ง ฟังก์ชันหรือ item ที่อยู่ในบริเวณแผงข้างประตูนะครับ ที่เป็นแผงควบคุมการเลื่อนกระจกขึ้นลง สังเกตง่ายๆเลยครับ จะมีเยอะแยะมากมายเลย เริ่มจากด้านล่างก่อนนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มล็อกกระจก 3 บานกดลงไปนะครับ จะล็อก 3 บาน เลื่อนได้เฉพาะฝั่งคนขับ กระจกทั้ง 4 บานเป็นออโต้นะครับ กด 1 ครั้งลงสุดขึ้นสุด เลื่อนขึ้นมาจะเป็นปุ่มในการกดพับกระจกไฟฟ้านะครับ พับหรือกาง กดลงไปตรงนี้เลยครับ ถัดขึ้นมาที่เห็นรูปกระจกซ้ายขวา อันนี้คือฟังก์ชันในการปรับองศากระจก ต้องการปรับฝั่งไหนกดให้ไฟสีส้มติดฝั่งนั้นนะฮะ แล้วใช้ลูกศรในการโยกปรับตามความเหมาะสมตามความต้องการนะครับ ข้อสังเกตคือถ้าไฟสีส้มติดฝั่งไหนเวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ กระจกฝั่งนั้นจะปรับองศาต่ำให้อัตโนมัติให้เราเห็นจุดอับมากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้ หรือจะใช้ CarPlay ทั้ง Apple และก็ Android CarPlay นะครับ มีฟังก์ชันที่อยู่ด้านซ้าย ลดเพิ่มเสียงนะครับ ดูข้อมูลการขับขี่ ปุ่มกดรับสายวางสายโทรศัพท์ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นระบบ MRCC คือล็อกความเร็วคงที่และรักษาระยะห่างจากรถเรากับรถคันหน้า ในการควบคุมการเปิดปิดไฟหน้านะครับ ให้เราเซตที่ออโต้สะดวกที่สุดนะครับ และรุ่นนี้จะมีไฟหน้าอัจฉริยะด้วย หากต้องการใช้ระบบนี้ให้กดไปที่ปุ่มหรือสัญลักษณ์ที่อยู่ปลายก้านก็คือตัวนี้นะครับ พอเรากดลงไปเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์เราก็ไม่ต้องยุ่งระบบไฟหน้าจะทำการปรับสูงต่ำให้เองตามความเร็วรถยนต์หรือสัมพันธ์กับความเร็วรถยนต์นั่นเอง และอีกหนึ่ง item นะครับที่หน่อยชอบมากเลยในรุ่น CX-30 นะฮะโดยเฉพาะรุ่น SP กับ Carbon Edition ก็คือกล้อง 360 องศานะครับ มีความคมชัดมากๆนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยอย่างมากเลย เราสามารถดูความปลอดภัยดูมุมนะฮะทั้งหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังตัวรถด้วย และหน้าจอ Wide Screen ขนาด 8.8 นิ้วเนี่ยนะครับยังมีฟังก์ชันอื่นๆนะครับในการที่เราจะไป Setting ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง เราจะใช้เวลาอธิบายให้กับทางลูกค้าโดยประมาณก็คือ 1-2 ชั่วโมงนะเพราะมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ และแน่นอนว่าทั้งในรุ่น SP แล้วก็รุ่น Carbon Edition ก็จะมีตัว moonroof หรือซันรูฟมาให้ ซึ่งคันนี้หน่อยติดฟิล์มกรองแสงเป็น 80% เรียบร้อยแล้วนะครับ แสงที่ลงมาก็จะน้อยนิดนะครับทำให้ห้องโดยสารไม่ร้อนจนเกินไป อีกหนึ่งฟังก์ชันในการใช้งานนะครับที่หน่อยจะเน้นย้ำเสมอก็คือการปลดเบรกมือไฟฟ้า ทุกครั้งที่เราดับรถเบรกมือไฟฟ้าจะถูกดึงขึ้นให้อัตโนมัติ ฉะนั้นกรณีที่เราจอดขวาง หรือจอดซ้อนคันรถคันอื่น และต้องการเลื่อนรถเราได้ ต้องทำการปลดเบรกมือไฟฟ้า ขั้นตอนมีดังนี้ครับ เริ่มต้นที่การกด Push Start 2 ครั้งติดกัน 1 2 มีไฟมาเลี้ยงที่หน้าปัดเรือนไมล์ เหยียบเบรกค้างหรือเหยียบเบรกแช่ และทำการกดไปบริเวณด้านบนของแป้นเบรกมือไฟฟ้าค้างเหมือนกันจนมีเสียงดังตึ้ง พอดังตึ้งแล้วทำการดับรถทันทีครับ สังเกตที่แป้นเบรกไฟฟ้านะครับจะมีไฟกระพริบถี่ๆสักพักแล้วก็ดับไป เท่ากับว่าตอนนี้เบรกมือไฟฟ้าถูกปลดแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือการใส่เกียร์ว่างนะครับ กดไปที่ปุ่ม Shift Lock นะครับ จะมีปุ่ม Shift Lock เล็กๆค้างไว้นะฮะแล้วก็ใช้อีกมือนะครับ ดึงเกียร์มาที่เกียร์ N นะครับ ซึ่งในคลิปตอนนี้เนี่ยหน่อยถือกล้องอยู่ไม่สามารถทำได้ ท่านเพื่อนไม่ได้ถือกล้องก็คือใช้มือขวากด Shift Lock ค้าง แล้วก็ มือซ้ายนะครับโยกคันเกียร์มาที่ตัว N นะครับ แค่นี้เราก็สามารถเลื่อนหรือว่าเข็นรถเราได้แล้ว ส่วนการยกก้านปัดน้ำฝนก็มีขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ให้จำตัวเลข 32 นะครับ 32 คือเอาก้านน้ำฝนขึ้น ส่วน 21 ก็คือต้องการเอาก้านปัดน้ำฝนลงนะครับ 3 หมายถึงกดที่ push start 3 ครั้ง 2 หมายถึงการ ดิฟหรือดันก้านปัดน้ำฝนปัดขึ้นนะครับ 2 ครั้ง ตอนนี้เราจะเอาก้านน้ำฝนขึ้นนะครับ เริ่มต้นที่ กด push start 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วก็ ดันก้านน้ำฝนขึ้นนะครับ 2 ครั้ง สังเกตว่าก้านปัดน้ำฝนนะครับ ยกขึ้นมาแล้วแล้วก็ดึงออกแล้วก็ทำการเช็ดกระจก พอเช็ดเสร็จแล้วนะครับ เอาก้านปัดน้ำฝนลงมาติดกระจก และเอาก้านปัดน้ำฝนลง วิธีการเอาลงก็คือ 2 1 2 หมายถึงกด push start 2 ครั้งแบบนี้ครับ 1 2 แล้วก็ 1 ก็คือยกก้านน้ำฝนขึ้นครั้งเดียว ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองทำกันดู ถ้าทำไม่ได้อย่างไรก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้
และที่เพื่อนๆได้เห็นไปทั้งหมดนั่นคือขั้นตอนการดูแลรถใหม่ส่งมอบนะฮะรถทุกคันที่หน่อยส่งมอบหน่อยจะดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษทุกคันนะครับแต่ว่าในรายละเอียดอาจจะมีการแตกต่างกันไปบ้างนะครับอย่างเช่นคันนี้ก็จะมีการตกแต่งทั้งในส่วนของฟิล์มกันรอยทั้งภายในภายนอกนะครับมีการ wrap ในส่วนของ Signature Wing แล้วก็ทำเคลือบแก้วด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับหน่อยต้องกราบขอบคุณทางคุณแม่แล้วก็คุณอุษณีนะครับคุณเดียวนะฮะที่ได้ให้เครดิตหน่อยแล้วก็ไว้วางใจให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในการออกรถยนต์รุ่นพิเศษ CX-30 Carbon Edition Poly คันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนสีไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์สวยๆนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้หน่อยต้องขอตัวจากไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย